สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 12 ธันวาคม สัปดาห์ก่อนราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวผันผวนมาก ช่วงวันจันทร์ราคาทองคำปรับตัวขึ้นแรงทำ all time high แล้วก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมา แต่ว่าทองคำก็ยังมีปัจจัยหนุนเข้ามาเรื่องตัวเลขตลาดแรงงานทั้งตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน ADP แล้วก็จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครที่ออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ทำให้ตลาดก็มีความหวังว่า ปีหน้าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยถึง 5 ครั้ง แต่วันศุกร์ราคาทองคำปรับตัวลงแรงหลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า Non-Farm Payroll เดือนพฤศจิกายนออกมา ดีเกินคาดก็คือเพิ่มขึ้น 199,000 ตำแหน่งมากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้น 184,000 ตำแหน่ง นอกจากนี้เองอัตราการว่างงานก็ออกมาดีเช่นเดียวกันค่ะ ลดลงเหลือ 3.7% ต่ำกว่าคาดการณ์ว่าจะทรงตัว 3.9% อีกตัวหนึ่งที่วันศุกร์ออกมาดีก็คือดัชนีความเชื่อมั่นบริโภค ออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 69.4 สูงกว่าตลาดคาดการณ์ไว้เยอะนะคะตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 62 ซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญว่าเป็นการสะท้อนถึงการใช้จ่ายของผู้บริโภคของสหรัฐ เมื่อวานทองคำยังลงต่อแล้วก็หลุด 2,000 ดอลลาร์ลงมา เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ตลาดเริ่มปรับมุมมองว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ย ในเดือนพฤษภาคมจากเดิมคาดว่าจะลดเดือนมีนาคม สำหรับราคาทองคำเมื่อวานเนี่ยลดลงไป 23 ดอลลาร์ แล้วก็สัปดาห์ก่อนเนี่ยลดลงไป 66 ดอลลาร์ค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้น่าจะเป็นเรื่องการประชุมของธนาคารกลางชั้นนำ3แห่ง ไม่ว่าเป็นธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB แล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษ ซึ่งก็คงต้องติดตามนะคะที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องตัวประมาณการ dot plot นะคะประมาณการอัตราดอกเบี้ยของเฟดมากกว่าจะสะท้อนให้เห็นแล้วว่าตกลงปีหน้าเฟดจะลดดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหนก็จะมีผลกับราคาทองคำ แล้วก็ตัวเลขที่ต้องติดตามก็จะเป็นตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะคะ CPI PPI ซึ่งคืนนี้จะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า CPI เดือนพฤศจิกายนนะคะตลาดคาดการณ์ว่าก็น่าจะ ทรงตัวเมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 3.1% เมื่อเทียบปลายปีตัวเลขตรงนี้ชะลอตัวลงนะคะแต่ต้องติดตามว่าตัวเลขจะออกมา เป็นยังไงเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้ไหมถ้าสมมติตัวเลขออกมา มีแนวโน้มที่ลดลงนะคะทองคำก็อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นก่อนประชุมเฟด แนวโน้มราคาทองคำทางด้านเทคนิคเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นขาลงอยู่นะคะแต่ก็อาจจะดูตัวเลขอัตราเงินเฟ้อคืนนี้ประกอบด้วย ทองคำให้แนวรับ 1,975 ดอลลาร์ 1,966 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 2,000 แล้วก็ 2,007 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 33,700 บาท ลดลง 200 บาทค่ะ แนวรับ 33,450 บาท 33,350 บาท แนวต้าน 33,700 บาท แล้วก็ 33,750 บาทค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนท่านที่อยากซื้อนะคะอาจจะ wait and see รอดูก่อนก็ได้รอดูการประชุมเฟดความชัดเจนในเรื่องอัตราดอกเบี้ยก่อนดีกว่านะคะถึงแม้ว่าโอเคครั้งนี้เฟดจะไม่ได้แบบขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าก็คง ติดตามแนวโน้มดอกเบี้ยในปีหน้าว่าจะลดดอกเบี้ยมากน้อยแค่ไหน นะคะเราก็การลงทุน Gold Future เปิดฝั่งขายได้ถ้ามีการดีดตัวขึ้นเข้าใกล้ 2,000 ดอลลาร์ cut loss 2,007 ดอลลาร์ Gold Life Future เปิดฝั่งขายที่ 2,005 ดอลลาร์ cut loss 2,012 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าลง 83 สตางค์นะคะก็ถือว่าช่วยหนุนราคาทองแท่งในประเทศพอสมควร นะคะก็เงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลงต่ออยู่ประมาณ 35 บาท 65 สตางค์ หลักๆมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะเงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าลง ถ้าทะลุ 35 บาท 70 สตางค์นะคะก็มีโอกาสเห็น 36 บาท ส่วนแนวรับ 35 บาท 40 สตางค์นะคะเพราะฉะนั้นลงทุนใน USD Future ก็แนะนำฝั่งซื้อก็มีความได้เปรียบกว่านะคะเข้าซื้อ 35 บาท 40 สตางค์แล้วก็ขายที่ประมาณ 35 บาท 70 สตางค์ถึง 36 บาทค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ